สวัสดีครับทีมงานนกเขาใหญ่ตาฝั่งพองครับ มื้อนี้ ผมได้เฮ็ด หัวเสาครับหัวเสา แบบนี้แหละครับนี่หัวเสาเล็กครับ ที่ส่งไปให้พี่ แดง ราชบุรีครับ เฮ็ดหัวเสาสองอันครับ เขาก็เฮ็ดแล้วแล้วครับนี่ หัวเสาติดเพนียด แบบคันน็อตครับ เขาก็สีแล้วเนี่ยแหละครับนี่ ดัดเชื่อมเหล็กเรียบร้อยแล้ว ก็ดัดลง ดัดไอ้ของกอต้นไม้นะครับกอง่าไม้ ก็ ทั้งสองข้างครับเฮ็ดเป็น หูกระต่ายทั้งสองข้างนี่แหละครับ ดัดจังซี่แล้วครับนี่เก็บแล้วครับนี่ เหล็กตัวนี้บ่ต้องเอายาวยาวปานใดก็ได้ครับนี่ ยังบ่อันนั้น ยังบ่เกะกะ ก็ คันเอาใส่เพนียดนี่มันก็สิ ดีครับเนี่ยถอดออกมาจังซี่ครับ ตัวนี้ก็จอหู จอหูสองหูครับนี่ ติดใต้ดากเพนียดเลยครับนี่ ติดใต้ดากเพนียดตัวนี้ก็ ติดปลายสาวครับนี่ ตัวนี้มีหูอยู่ครับนี่ เราไม้ไผ่ก็ได้ครับที่มัน พอดีกับหูสาว เสียบลงไปแน่นๆครับซ้ำนี้ก็อยู่แล้วครับเนี่ยถ้ากาวน้อยนึงก็ได้ครับ หรือบ่ท่าก็ไอ้ผ้าเทปมัดก็ได้ครับเนี่ย ก็ถือว่า ละไอ้หัวสาวลักษณะนี้ก็ใส่ได้ดีอยู่ครับ ใส่ แบบนี้แหละครับมา ต่อยามใดก็ได้ ถือว่า โอเคอยู่ครับบ่หนักครับบ่ต้องใส่เหล็กไอ้หนาปานใดก็ได้ครับเนี่ยเอาบางๆพอเชื่อมได้นะครับ เบิ่งลักษณะการนั่นอยู่ครับเฮ็ดสองอันครับคุณพี่เราสั่งสองอัน เดี๋ยวอันนี้ก็สิดัดอีกคือกันครับนี่ ดัดแล้วก็สิ ไปพ่นสีครับ พ่นสีดำด้านจักหน้อยพอให้มันสวยงาม ทรงอ่ะก็สิเป็นทรงมืออื่นหรอกครับ มือเขามารับเอาของครับ ทรงอยู่ร้านใกล้บ้านนี่แหละครับส่งวันอังคารเขามารับเอาของพอดีครับ นี่ครับตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ มันบริทายเบิ้งครับ ตอนเฮ็ด น็อตผมก็ใส่น็อต เบอร์19ครับเกลียวหยาบ นี่ครับ ลักษณะคือกันแล้วครับเนี่ย ใส่ง่ายครับ ใส่ง่ายอีหลีครับเนี่ย หมุนเขา โอ้ยพอดีครับเนี่ย ใส่กับหัวเสา โอ้ นี่ครับ สองอัน คือสั่งมาแต่ไก่แต่บุละ ว่า ก็ คือสีแล้วแล้วล่ะครับนี่มื้ออื่นเนี่ยครับอื่นเช้าวันอังคาร เอาครับ ไปพ่นสีก่อน จบคลิปเพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ